วันนี้hon hot จะขอพาทุกท่านไปชมของใหญ่ในรูปแบบต่างๆ ที่คนเป็นเมกาโลโฟเบียไม่ควรชมเด็ดขาดค่ะ มันอาจเป็นสิ่งของธรรมดาที่ไม่ได้มีรูปลักษณ์น่ากลัวอะไร เพียงแค่มันมีขนาดใหญ่กว่าปกติทั่วไปเท่านั้น เรือบรรทุกน้ำมันเอสโซฮิเบอร์เนีย ในระหว่างการก่อสร้างที่สหราชอาณาจักรปี 1970 ค่ะ ดูเหมือนจะมีอะไรบางอย่างอยู่ภายในคลื่นยักษ์ลูกนี้ค่ะ รูปปั้นมังกรสามหัวพ่นไฟขนาดยักษ์ ที่อยู่ในหมู่บ้านคาเมนกาของรัสเซียค่ะ ภาพภายในมหาวิหารนักบุญเปโตรในวาติกันค่ะ มุมมองที่ทำให้เห็นโครงสร้างขนาดใหญ่ในนครฉงชิ่ง ประเทศจีนค่ะ รูปปั้นขนาดยักษ์ที่ดูสมจริง ผลงานโดย Weta Workshop ในงานดูไบเอ็กซ์โปค่ะ ขนาดใบพัดเรือลำหนึ่ง เมื่อเทียบกับขนาดของมนุษย์ค่ะ การรื้อถอนโรงไฟฟ้าคอกเคนซีในสกอตแลนด์ปี 2015 ค่ะ ภาพเหตุการณ์แผ่นดินไหวในเมืองโกเบ ประเทศญี่ปุ่น ในปี 1995 ค่ะ นี่คือฝันร้ายชวนสยองในงานลอนดอนโอลิมปิกปี 2012 ค่ะ นักดำน้ำที่อยู่ท่ามกลางฝูงปลาจำนวนมหาศาลค่ะ โรงเก็บเครื่องบินในเบอร์ลินที่ถูกสร้างขึ้นในปี 1938 คุณมองเห็นคนหรือไม่ ทางเข้าร้านเฟอร์นิเจอร์แห่งหนึ่งในนอร์ทแคโรไลนาที่เป็นรูปตู้ลิ้นชักขนาดใหญ่ค่ะ นิทรรศการแห่งหนึ่งที่มีการจัดแสดงวาฬที่ถูกโจมตีโดยหมึกยักษ์ในวิสคอนซินค่ะ คนงานที่มีอาชีพแยกชิ้นส่วนเรือขนาดใหญ่ในอินเดียที่ต้องทำงานแข่งกับเวลาให้เร็วที่สุดค่ะ เมฆเป็นชั้นขนาดยักษ์เหนือท้องฟ้าในเซาท์เจอร์ซีย์ปี 2017 ค่ะ อีกมุมหนึ่งของหอไอเฟลที่ทำให้เห็นว่ามันมีขนาดใหญ่โตแค่ไหนค่ะ เด็กๆที่กำลังเตะฟุตบอลอยู่หน้าเทือกเขาขนาดใหญ่ในปากีสถานค่ะ ภูเขาน้ำแข็งขนาดใหญ่ที่หลุดลอยไปตามมหาสมุทรใกล้กับชายฝั่งของแคนาดาค่ะ อูรังอูตังที่โตเต็มวัยเทียบกับหญิงสาวคนหนึ่งค่ะ